บอกกันนะ
Moonwalk โชว์ step เท้าแต่ละคนได้หมด
อ๋อ
เจ๊
พูดเข้ามาพูดออกมาอะไรอย่า
กูหลบคำพูดตั้งนานให้มันเข้าใจให้เข้าใจอ้อมๆอย่ากระเด้านะเข้าใจนะ
อย่าพูด
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงก่อนอื่นเนี่ยผมขอนิดนึงได้ป่ะให้หนุ่มๆมาลองอธิบายหนุ่มๆชี้กูไมเคิลกูละ
เออ
กูไม่อธิบายแล้ว
อันนี้หนุ่มๆมาลองกลิ่นหน่อยค่ะพี่ขา
ไม่ผมบอกก่อนเลยว่าให้หนุ่มๆเนี่ยแต่ละคนมาลองกลิ่นแล้วก็คือชอบกลิ่นไหน คุณเลือกกลิ่นนั้นเพราะผมจะบอกให้ว่ามันหอมหอมจริงอ่ะให้คุณเติร์กสบายเฮเลือกก่อนเลย
สวัสดี
เออ
เขาชื่อ
เลือกได้เลยใช่ไหม
ชื่อจริงชื่อจริง
เขาสบัติเหตุจริงเหรอ
ลองฉีดทุกอัน คิดดูดิตอนเด็กๆมีเพื่อนหล่อแบบนี้ป่ะ
โอ้แค่นี้ก็หล่อแล้วพี่แน็ก
เฮ้ยอันนี้หอมอ่ะพี่อันนี้คือ
สุดไปเลย
เอ่อ
หล่อมาก
Mystery ใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น feel แบบเหมือนหรูๆหน่อย แล้วก็แบบ
ดึงดูดมีเสน่ห์
ใช่
คิดดูดิ
หอมหอมอันเนี้ย
กูถามหน่อยกูข้องใจมากตอนเด็กกูอิจฉาพวกมึงคืออะไรรู้ป่ะพี่มันตัวอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนม.1อ่ะ
เหมือนไลฟ์สปิว
หลายปีแล้วนะครับผม
ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่มันเด้งออกออกยังอยู่
ยังได้อยู่คือต้องบอกว่า
อ๋อ
คือตอนนั้นน่ะ พี่คิดดูดิเด็ก 12 13 แล้วตัวอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจตอนนั้นยุคนั้นมีใครแบบหลุด QC โตไปขนาดนี้บ้าง
อ่า
ไออาร์เธอร์ก็โต
อาเธอร์ก็สูง
อาร์เธอร์ก็โตแล้วมีไอพวกไอบิ๊กอีก
ใช่ อืม
ที่ไซส์คือแบบผมจะบอกให้ว่าคือคิดดูดิว่าเด็กอายุ 13 14 แล้วตัวอย่างนี้เลย คือสูงมากแล้วก็คือแบบเวลามันเดิน
คือเหมือนแบบสมัยก่อนสตาร์ฟไปเลยอ่ะสูงเท่านี้แล้วก็ไม่ขึ้นอีกเลยนะ
หยุดตั้งแต่มต้นนี้เลย
ใช่มหาลัยแล้วก็แบบเท่านี้เลย
เออคิดดูดิว่าตอนเจ๊ตับอายุ
อืม
12 13แล้วตัวอย่างนี้กันหมดอ่ะยุคนั้นคือมันจะแบบเด่นเด่นสุดในโรงเรียนเลย เออ เดินไปไหนนี่หนุ่มๆมองอะไรนะ
หน้าแบบนี้เลย
หน้าแบบนี้ตั้งแต่ตอน 12 13 พี่
ไม่คือเมื่อก่อนเล่นกีฬาครับ แต่ว่านี่คือจะเป็นแนวแบบว่าบ้าพลัง
เออ
ชอบแบบว่าคือดึงข้อ
เชื่อค่ะเชื่อในสิ่งที่หนูโดนเชื่อเลยค่ะ การที่พี่พูดแบบนี้
จำได้แบบหกสูงแล้วก็เดินอะไรอย่างเงี้ย
คือ เป็นโรคจิตอ่ะคือไม่ได้คือใครเขาเล่นกีฬาอะไรเราเล่นกีฬาคนละอย่างกันหมด ผมนี่คือไปใครว่างพักไม่ได้กูหกสูง
ปีนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้นเคยเห็นใครปีนต้นไม้ในโรงเรียนมั้ยล่ะ
เฮ้ยจำได้แล้วก็ตกมาแล้วแขน
ไม่พูดก็เชื่อ
ใช่ป่ะ
ไปหมดยิ่งไอ้นี่ในช่องโรงเรียนมันจะมีช่องหนึ่งไอ้ตรงที่แบบมันจะเป็นช่องแบบประมาณเนี้ยไอ้ช่องน่ะคือเอามือเอาเท้า
กระโดดสปริงกูขนาด
เดินขึ้นไปคือเอาตัวดันๆให้มันเป็นเงี้ยเดินขึ้นไป
feel เหมือนแบบว่า free running อ่ะ
เออไม่มีที่เล่นไงพี่
อะไรที่แบบแปลกๆ คือทำหมด
จริงตั้งแต่ตรงโรงเรียนแล้วไอ้ข้อเสียผมจะบอกให้อย่างหนึ่งนะใครที่กำลังโตนะครับ คุณไม่ควรไปเล่นยิมนาสติกหนักเกินหรืออะไรเพราะมันจะทำให้ตัวคุณอะเตี้ยอยู่กับคงกับที่ผมก็ตัวยิ่งแต่เด็กๆเหมือนกันตัว
หรือว่ากู
แต่เน้นแบบว่าของ
หรือว่ากูเผลอเล่นคะเนี่ย
เจ๊ต่ำเล่น
เนี่ยเจ๊ตับเล่นแต่เมื่อไหร่ยิมนาสติกบอกเข้าไปดิ
หรือว่ากูเผลอเล่นทีมนัตติกโดยไม่รู้ตัว
ไม่คือไม่ควรพูดเพราะว่าหุ่นมันไม่ใช่
ขอบคุณนะครับ
ใครเลยอยู่ข้างหน้า
ขอบคุณนะครับที่ส่งมา
อืม
อุ้ยหล่อๆไง ใช่
เออไม่แต่รักไงแต่รักไงเฮ้ยวันนี้มีของกินอร่อยปะน่ะ
หล่อมากเลยค่ะ
ผมเหรอ
เนี่ย ถ้าเล่นแฟนฉันนี่น่าจะเกิดเลยนะคะเนี่ย
โคตรโชคดีเลย
ผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับ ตอนที่แบบว่าเขามา casting
ไม่แต่กูดีใจมาก ดีที่พุ่งกลับแม่งไม่เห็นไอ้นี่
ใช่
ดูถ้าพุ่งกลับเห็นไอ้นี่กูจะได้ไปยืนไหมล่ะดูหน้ามันดิ
เห็นแต่ไม่เข้ารอบไงคือเขาเห็นกูแต่เขาเอามึง
อย่าตัดยางนะน้อยนะ
โชคดีด้วยตอนนั้น
คือมึงแบบหล่อธรรมชาติ
ไปตดแป๊บนึง
อันนี้ไม่ธรรมชาติไงมันก็หล่ออย่างนี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ไปไหนนะไปตดไปตด
เจ๊แต่ขอให้เจ๊แต่ไปขี้แป๊บนึงนะครับผม อ้าวทำไมไลฟ์นี่มันเด้งอีกแล้ว ไม่ปิวไม่ปิวไม่ปิว ก่อนอื่นนะให้เพื่อนแนะนำตัวหน่อยไอ้เติร์กนี่เรารู้ชื่อมาแล้วมาแนะนำจริงจังเลยแล้วให้ลองน้ำหอมชอบกลิ่นไหนสุดวะ ยังให้มันลองต่อลองต่อเลย
เมื่อกี้ลองไปแล้วใช่ป่ะ
มิสซูรี่ใช่ไหม
มิสซูรี่ใช่ใช่แล้วก็มีอันนี้
ตัวไหน
นัวนัว
นัว
ใช่
นัวนี่จะเป็นกลิ่นแบบไหน
อ่ะมึงลองดิ
อ่ะลอง
อันนี้จะแบบว่าลึกลับ
ลึกลับ
มีเสน่ห์ดึงดูดน่าค้นหา
มีความแบบนุ่ม
ๆใช่ซึ่งจริงๆอันนี้มันจะหรูหราเท่าแบบน้ำหอมแบบ counter brand เลยนะ
ถูกเลยอันนี้
กินแบบว่าออกงานได้เลย
ใช่ใช่
ดีนะ
แล้วเวลาโดนผิวเนี่ยกลิ่นก็คือจะเปลี่ยนแล้วก็ติดนานด้วย
รู้สึกแบบ
นานจริงเมื่อกี้ลองแอบฉีดพวกเราลองแอบฉีดกันใช่แล้วเราก็ฉีดแล้วเราก็เฮ้ยเราอยากลองกลิ่นอื่นเราเอา
กระดาษ
เปียกลองมาเช็ด
ไม่ออก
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 อยู่ติดทนนานทั้งวันแน่นอน
ถูกผมบอกเลยว่าฉีดอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันน่ะ
2-3 วัน
แต่ต้องไม่อาบน้ำนะครับ
อันนี้
อันนี้ก็แสดงว่าไม่ต้องอาบน้ำ
ผู้ชายสายเที่ยวหน่อย
ผู้ชายสายเที่ยว
เติร์ก
เติร์กไปฉีดเลย
เที่ยวหน่อย
เที่ยว
กูไม่ค่อยเที่ยวเลย
ใช่เหรอเติร์ก
เฮ้ยอันนี้คือหมอกกูอันนี้หวานหน่อย
หวาน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้คือกลิ่นนัวเมื่อกี้กลิ่นนัวนะครับ
อีกอันหนึ่งของผู้ชายจะเป็น
Mysterious
Mysterious
นี้
ตัวนี้จะกลิ่นออกยังไงนะ
สปอร์ต
สปอร์ตเป็นแบบว่าไป
outdoor
outdoor กลางวันไปครับ
หอมเบาๆ
ใช่เหมาะกับพี่แก๊ป
เท่
ฉีดแบบ daily ได้เลยคนนี้
ไป hang out ก็ได้ทำงานก็ได้
อันนี้แบบ
หลากหลายหน่อย
รู้สึกความสะอาดด้วยกลิ่นมีความสะอาด clean ใช่ครับตัวนี้นะฮะ
กลางวันใช้อันนี้กลางคืนไปก็ใช้อันนี้เลย
ไมสเตอรี่
ถูก
จัดไปเลย2อัน
นี่นะฮะเปิดตัวใหม่เมื่อกี้ได้ข่าวว่า
สำหรับผู้ชายนะครับ
ราคาพิเศษด้วยใช่ไหม
ใช่ราคาพิเศษ
300 กว่าบาทตอนนี้เหลือ249 บาท
ใช่ครับปกตินะฮะ390 บาทวันนี้นะฮะเหลือเพียงแค่ขวดละ299 บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้เขามีโปรโมชั่นด้วย
ซื้อ2ขวดเหลือเท่าไหร่ครับ
2ขวดเหลือ499 บาทครับจากปกติ780 บาท
แล้วถ้าเกิดซื้อ4ขวดเลยเนี่ยเรา
แล้วก็ซื้อ4ขวดแบบเป็นแพ็คเลยใช่ไหมฮะคละรสคละสีคละกลิ่นได้หมดเลย
แบงค์เทามีทอนใช่ไหม
อะไรนะ
แบงค์เทามีทอน
แบงค์เทามีทอนแบงค์เทามีทอน
แบงค์เทามีทอน
ก็ยังถือว่าไม่ถึงพัน
ปกติเราต้องมีแบงค์เทาสัก2ใบถ้ามาละ4ขวดขนาดนี้แต่ทีนี้เนี่ยเราแบงค์เทาใบเดียวจบเลย
เหลือขวดละประมาณ250 บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าลดเยอะมากจาก390เหลือ250ประมาณเท่านั้น
ให้วันนี้พิเศษเลยให้วันนี้พิเศษเลยนะฮะและที่สำคัญนะฮะเปิดตัวนะฮะน้ำหอม กลิ่นใหม่ของผู้ชายฮะอย่าลืมนะฮะสองตัวนี้นะครับผมเป็นกลิ่นอะไรนะเพื่อน
นัว
นัว
กับ Mysterious นะครับ
นัว สองตัวนี้นะ
คือ ตั้งใจซื้ออยู่แล้วแนะนำว่าแบบสองอันเลยดีกว่า
ซื้อเลย
คุ้มคุ้มแน่นอน
ใช้แบบไหนนะกลางวันขวดหนึ่ง
กลางวันขวดหนึ่งกลางคืนขวดหนึ่ง
แล้วก็
กลางคืนขวดหนึ่ง
ใช่
กลางวันใช้นัวกลางคืนเอ้ยกลางวันใช้ Mysterious
กลางคืนใช้
กลางคืนใช้นัว
กลางคืนรับรองว่าดึงดูดสาวๆชอบแน่นอน
ใช่ครับ
เดินผ่านคือมองทุกโต๊ะ
มองหางตาเลย
มอง
หอมจริงหรือเปล่าคะ
หอมจริง
พี่รู้ได้ไงหอมอ่ะ
ต้องฉีดไหมฮะ
ต้องฉีดเจ๊ปะ
มันต้องไม่ มันต้องฉีดพวกพี่หรือเปล่ามาฉีดเจ๊ตับ
อ่ะเดี๋ยวผมลองฉีดก่อน
มันจะไม่คุ้มเอา
ผมลองฉีด
ฉีดแล้ว
ข้างบนดีกว่าค่ะ
โอเคฮะ
มันจะใจพอดี
อันนี้ฉีดตรงคอแล้วดมได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
จะตอบว่าไง
กินอะไรกันคะเนี่ย ว้าว หอมมาก ฉีดคนอื่นด้วยสิคะเผื่อกินเพี้ยน
เล็งคนใครเล็งคนไหนไว้
ได้หมดเลยทยอยกันมา
ใช่ไหมฮะ
เอาฝั่งนี้ก่อนเลยต้องแดงไว้ก่อนหรือเปล่า
เติร์ก่อน
เติร์ก่อนเติร์
โอ้ไปตรงคอแล้ว
เอาแบบข้าง
ถึงไหมครับพี่
ข้างกกหู
ต้องอุ้มแล้วค่ะ
อุ้ยข้างกกหู
จริงนะ
พี่เขาทำอย่างเงี้ย
อุ้มโดนไหม
อุ้ยเมื่อกี้พี่เขาทำอย่างเงี้ย
เราสามคนช่วยกันอุ้ม
ไม่เป็นไรค่ะ ท้องอ่อนอยู่
โอเค
กินเหมือนมันได้สุดๆไปเลย ต่ออีกกินเลยค่ะพี่
ต่ออีกกินเลย
จะได้ตัดสินใจถูก
เหลือสีไหน
เอาเป็นอะไรดี
เอาแล้ว
มันคู่กันเมื่อกี้นัวปะ
เมื่อกี้ไม่
ขาดนัว
เอานัว
นัว
นัวต้องนัว
ตรงคอไปเลยค่ะ
เอานัวเลยนะ
ซื้อเถอะเจ๊บอกเลยเดี๋ยวเจ๊ดมอีกทีดีกว่า
ซื้อน้ำหอมเหรอคะ
เอาหมดเลย เหลือใครคะเนี่ยที่ยังไม่ได้ดม
ใหญ่อ่ะ
เหลือพี่ใหญ่เหลือพี่ใหญ่
นี่กลิ่นนี้พี่อันนี้หอมมาก
เอาตัวไหน
ให้จะตับเลือกอ่ะ
แบบสุด
อยาก
แต่อันนี้หอมจริง
อันนี้หอมจริงคือ ถ้าใครลังเลที่แบบว่าอยากลองก่อนไม่กล้าตัดสินใจนะคะ แนะนำกลิ่นนี้เลย อันนี้ชื่อกลิ่นอะไรคะลืม
Cheerful
Cheerful Night นะคะ จะให้ความรู้สึกว่าสดชื่นนะแบบวัยรุ่นเขาใช้กันคือแบบว่า น่าจะเป็นตอบโจทย์สำหรับทุกคนที่แบบว่าอยากลองก่อนอ่ะพี่ลองฉีดเลย
อ่ะโอเคฮะ
อันนี้จะเป็นกลิ่นที่เหมาะกับนักเรียนนักศึกษานะครับ
เหมาะกับพี่เลยค่ะ
มีความซุกซน
เอาตรงไหนดีฮะ
ร่าเริงสมวัย
เอาตรงที่เหมาะสมจะดีกว่า
อ๋อโอเคฮะตรงไหนครับแกบ
ตรงข้างบนดีกว่า ข้างบนตรงคอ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 ดีกว่าว้าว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 มาดมกันดีกว่าครับ
อ่ะลองดม
หัวนี่หอมมากนี่แค่ขยับนะขอเข้าไปที
คือ
โหหอมมาก
อันนี้หอมจริง
แนะนำเหลือ299ใช่ปะ
มีความหวานหวานนะ
299ซื้อ
สองขวด
2ขวดคุ้มกว่า
จริงคาคาเอา
เออ499คุ้มกว่าถ้าแนะนำก็จะเป็นแบบนี้ถ้าอันนี้คือแนะนำนะคะจะเป็น
อันนี้นี่เลย Cheerful
จะเป็นกลิ่น Cheerful Night นะคะกับนี่ก็ได้นัวนะคะ
แต่มันมีความหอมจริงนะมีความหอมหวานๆรู้สึกเหมือนเรากลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง
จาก780เหลือ499 บาทค่ะ
อันนี้ถึง2ขวดใช่ไหมครับ
2ขวดหูได้2ขวดเลยนะ
คุ้มนะ
ถ้าขวดเดียวเหลือ299
คุ้มมาก
แบบนี้คุ้มกว่า2ขวดคุ้มกว่าลูกค้าสามารถค้าขวดได้เลย
วันนี้ 6.6 โค้ด
วันนี้ขวด 6.6 แล้วก็เงินเดือนออกด้วยลูกค้ารีบสอยได้เลยมีปลายทางด้วยค่ะ
เงินเดือนออกแล้วเหรอ
ออกแล้วออกแบบต้นเดือนไงออกแบบต้นเดือน
ราคา
มาเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเต้นกันโดยแค่ทำท่านี้พอแบบน่ารักน่ารักแบลแบล smooth smooth และเดี๋ยวเราให้ FC ช่วยตัดสินว่าฝั่งไหนจะชนะมีแดงกับดำพี่แน็กจะอยู่ฝั่งสีแดงนะคะส่วนพี่3คนจะอยู่ฝั่งสีดำเพราะว่าพี่แน็กเขาต่อให้2 ต่อ 3เนาะเพราะเขาแบบน่ารักสุดๆเดี๋ยวเจ๊จะเป็นกรรมการเองพร้อมไหมถ้าพร้อมพิมพ์พร้อมกันมาเลยจ้า
ระหว่างที่ดูเต้นก็สามารถซื้อได้นะครับนัวก็ได้ไม่ซีเรียสก็ได้
เฮ้ยใครเอาน้ำให้พี่แก๊ปกินก่อนไป
นี่ใส่เสื้อก่อนเร็ว
น้ำอุ่นให้พี่แก๊ปหน่อย
ต่อได้เปล่า
นิดนึง
มา
มา
แห่งวันนี้เครื่องกูขึ้นเตือนรัวๆเลยมึงดู
พร้อมไหมจ๊ะ
ห้ามเล่นห้ามเล่น
แค่นี้หนูว่าแค่นี้
ไม่ใช่ที่เล่นดมอะไรก็ไม่ได้พี่มันขึ้น
โอ้ดมกลิ่นไม่ได้
คือไม่ใช่ดมได้แต่ว่าต้องดมให้เหมือนแบบ
ฉีดมือฉีดมือเถอะถ้างั้น
ดมเองดมเองดม
เองจบ
ดมเอง
งั้นกลิ่นนี้
มันขึ้นว่าอะไร sexual อะไร sexual อะไรวะแม่งกลิ่น
พร้อมหรือยังเต้นแค่นี้พอเดียวหนูว่ากินแก้มพอ
ไอ้เครื่องผมทำไงให้มันไม่เด้งผมนั่นอยากรู้
มาครับมาครับ
มา
เดี๋ยวหนูช่วยดูคอมเมนต์พี่แน็กก่อนเลยทีม
เนี่ยมันเด้ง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 
ขอดูของเครื่องนึงได้ไหมของใครก็ได้ขออ่านคอมเมนต์หน่อย
ใครบริจาคใครบริจาค
ใครบริจาคก็ได้ขอโทรศัพท์เครื่องนึงครับ
เน็ตค้างไหมคะเช็คเน็ต
อ่ะเช็คก่อนเช็คก่อน
ดูได้ไหมคะเครื่องนี้ดูไม่ได้
กดเลยค่ะกดเลยค่ะ
เน็ตก็ใช้ไฟ
ระหว่างนี้ผมลองกลิ่นอื่นไปก่อน
ได้ค่ะฉีดที่มือแล้วดมที่มือได้เลยอ่ะพี่ฉีดอุ้ยขอโทษฉีดที่มือแล้วดมที่มือได้เลยพี่
อันนี้กลิ่น feel แบบคาเฟ่คาเฟ่แบบสาวๆชอบแบบไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยพี่
อันนี้ Butterfly Magic Dream นะครับ
ครับ
กลิ่นน่ารัก
จริงๆอันนี้เหมือนโค้ดตรงข้ามของนัวเหมาะแบบ
หวาน
ผู้หญิงที่แบบว่า
หวานนะครับ
ลุยตอนราตรีเหมือนกัน
ราตรีใช่ใช่
แต่เมื่อกี้นี่ถ้าเกิดว่าตอนที่ผมลองฉีดก่อนเข้ารายการเมื่อกี้นะฮะผมจะชอบตัวนี้มากถ้าผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้นะครับเป็นPassion Sweet นะครับตัวนี้นะฮะ
คือถ้าผู้หญิงฉีดมาแล้วเดินผ่านโบ๊ทคือแบบ
เดินตามเลย
ตามเลย
เดินตามเลย
เดินตามเลยนะฮะสามารถเดินตามแล้วก็ลากไปเลยนะครับใช่นะฮะนี่นะฮะกลิ่นนี้หอมมาก
เฮ้ยอันนี้พี่ก็ชอบนะ Charming Bright
ตัวนี้
ตัวนี้ก็หอมดี
กลิ่นมันดูมีสะอาดไหม
มีความ clean clean
มีความเป็น clean
Charming Bright นะครับ
ดูหรูดูแพง
เพิ่งอาบน้ำ
ลูกคุณลูกคุณ
ลูกคุณ
ลูกคุณลูกคุณ
แต่ผมว่าถ้าเกิดแบบของพี่แกมนะน่าจะเหมาะกับเนี่ย
ตัวนี้
My Series ตัวนี้ครับใช่ใช่เพราะว่าเหมือนแบบคือเขาออกแบบมาสำหรับกลิ่นของผู้ชายโดยตรงแล้วก็มันจะมีความแบบลุยๆ outdoor activity แบบไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ ดีเลยครับตัวนี้นะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะแนะนำให้สองต้องสั่งสองเท่านั้นนะคุ้มจริงๆ
คุ้ม
คือต้องคู่ต้องคู่ต้องแพ็ค
บอกเลยว่าปกติแล้วขวดเดียวตอนนี้เราก็ลดแล้ว
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนนะฮะกด 2 ขวด 4 ขวดเฮ้ยมันจะยิ่งคุ้มกว่านี้เยอะเลยนะฮะเพื่อนๆลองดูนะ เรามีเก็บโค้ดนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะฮะสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
นี่6 เดือน 6ด้วย
6 เดือน 6นะฮะ
4 คน
สี่คน
สี่คน
ไอ้มา4 ขวด
อ้าวเออเออเออสี่คนห้าคนแล้วตอนนี้ห้าคนแล้ว
สี่ท่าน
นี่
แม่งเอ้ยกูจะแต่งงานเองบ้าเปล่าเดี๋ยวช่องกูไปพอดีปิดเพลงก่อนยังไม่ปิดอีกเด้งไม่ได้วันนี้อย่าเด้งเยอะ
กระโดดเอากระโดดเอาเด้งไม่หมดเลย
มาต้องบอกว่าอ้าวนี่มันเด้งออกแล้วเนี่ย
มันเด้งอยู่แล้ว
ขอนะไม่มีใครบริจาคโทรศัพท์กูเลยไม่เป็นไรดูนี่ก่อนก็ได้
ยืน
มาไม่ไอ้นี่ผมจะบอกให้ว่าครั้งหน้าเราต้องจัดการเรื่องนี้ความกว้างของจองั้นเราต้องจัดโต๊ะให้มันแบบว่ากำลังไอ้นี่เลยเพราะเมื่อกี้เราซูมสุดแล้วให้พี่สันเนี่ยเรามากัน5 คนเนี่ยต้องยืนอย่างนี้
เต็มเต็มคนหลง
เพื่อนกูชื่อโฟกัสไลฟ์เลยจะปิดไลฟ์อยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยมึง มีแบบของมาให้ชิมค่ะพอดีว่าไลฟ์นู้นทำอาหารแบบมาอยาก
อยู่ตรงนี้แล้วสวยอะแกเหมือนผู้ชายลุมล้อมมึงดูว้าวสวยมีคนมาว้ายว้ายช่วยจับลูกให้หน่อยนะไม่เคยผู้ชายเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยว้ายผู้ชายลุมล้อม
มึงทำดีๆถ่ายดีถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยค่ะ
แอนนี่เมื่อกี้บอกในไลฟ์นุนว่าโสดไม่ใช่หรอ
อุ้ยอุ้ยโสดนะคะ
อ่ะขายของอ่ะช่วงเวลาขายของ
กูบอกก่อนคือกูขายน้ำหอมกลิ่นกะปิมึงเนี่ยกบ
ไม่แต่จะบอกว่านี่กบกลิ่นกะปิได้เลยนะเพราะว่า
กบกลิ่นกะปิกลิ่นกะปิมึงกบอย่ามาโกหก
เอาเหรอ ไม่แต่นี่คือหอมจริงๆหอมจริงๆหอมจริง
วันนี้มึงขายน้ำหอมทุเรียนป่ะ
ขาย
มึงอย่าเอามาในนี้นะไอ้กัน
ทุเรียนเหรอคะ
เฮ้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ชอบหรือไม่ชอบ
ไม่รู้อ่ะอยากดู
กินพี่เมล
คนเมนเอาขอน้ำหอม
ทำมาให้
จมูกกูเพี้ยนหมดกูขายน้ำหอมอยู่
อันนี้กินได้ไม่ต้องเลย
โอ้โหอ่ะป้อนหนุ่มป้อนหนุ่มทีละคนเลยไอ้เอาช้อนแหลนเนี่ยเดี๋ยวนี้
กินได้ครับ
อุ้ยอยากให้เขากินเลยมึงเดี๋ยวจมูกเขาเพี้ยนนะ
มึงไอ้ห่าจมูกเพี้ยนไปไหนน้ำลายสอไอ้กัดมึงไปเอาน้ำปลาหวานกับผลไม้แกะมาดีๆให้กูเดี๋ยวนี้
ไม่แล้วมึงรู้ป่าวว่ากูใช้สถานที่มึงแบบกูไม่เกรงใจเลยอะแล้วทีมงานของมึงอะครึ่งหนึ่งอะไปอยู่ของกูหมดแล้ว
มึง
เหลือไอ้ต้มเนี้ย
รู้เปล่า ทีมงานอะไรแต่ไฟกูเนี่ยกูเอากลับมาดวงนึงเนี่ยกูขอโทษด้วยแต่มันต้องเอากลับมาจริง
อ๋อเออก็ว่าห้องมืดๆเนาะ
เออปกติมึงรู้ใช่ไหมมันมีไฟกี่ดวง
ก็เยอะอยู่แต่ว่ากูเอาไปเยอะเหมือนกัน
กูยืนปวดตาอยู่เกือบ20 นาทีเนี่ยมึงเอาไฟดีแล้วมึงเอาไฟเลยไว้สตูเนี่ย
ขอโทษทีนะข้างหลังหน้ามืดเชียวเดินมาข้างหน้าหน่อยได้ไหมอ๋อตรงไหนกูขโมยไฟไปจริงๆเหรอมึง
จริงเพื่อนมึงไม่ถอดแอร์ไปด้วยหรอกกูเห็นมึงเหงื่อแตก
เอาได้เหรอ
ได้มึงถอดไม่หลับแต่คอยร้อนมันต่อยากหน่อยนะหาเอ้ย
มานี่สิกลับมา
อ๋ออ่ะแล้วก็ไปกัน3 คนเฮ้ย
ไปด้วย
เอา
เดี๋ยวพี่เราไปเล่นเกมก่อน
เอาน้ำปลาหวานกลัวมาด้วยนะเว้ย เออ
ยังไม่ทันได้แข่ง
ยังไม่ได้เริ่มเลยมึงคุยกับเพื่อนเลย เออ ดีดูวุ่นวายดีนะฮะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอพี่เดินไปเดินมากันอย่างนี้ เขาก็รู้หมดว่าไลฟ์ใกล้กัน แล้วต้องทำเป็นคู่แข่งกันจริงๆไลฟ์ใกล้กันอยู่แค่นี้แหละเออต่ออ้าวกูจะพอจะอ่านคอมเมนต์ปุ๊บแม่งเด้งตลอดเลย
ผู้จัดการแยกร่างไม่ได้เลย ต้องอยู่ด้วยกัน
รอเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม
ออกคนชุดแดงนะชุดแดง
ลืมดูไป TikTok เตือนนะครับเขาบอกว่าอะไรบันเทิงทุกวงการจริงๆสนุกดี TikTok เตือน มาคือวันนี้เรามาขายน้ำหอมเอามาคิดถึงไหนแล้วว่ากูลืมเพื่อนกูเข้ามาปุ๊บงง
ให้เขาไอ้นี่ไหมคะ
แนะนำ
แบ่งไหมแบ่งทีมไหม
แบ่งทีม
เอาน่ารักน่ารักพอนะ
ไม่วันนี้เราจะ moonwalk ให้พื้นไฟลุก
แล้วเจ๊ตับ
เจ๊ตับเป็นกรรมการ
เจ๊ตับเป็นกรรมการ
เจ๊ตับกูยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
อยู่นี่นานแล้ว
กูลืมไปแล้วเนี่ย
นั่งอยู่ข้างหลังแล้วมันฟิน
นี่เจ๊
อยู่ข้างหลัง
กูบอกให้ไอ้เครื่อง
นั่งออกกำลังกายอยู่
ไอ้ตัวเนี้ยเจ๊ตับแกเป็นคนแทบจะนำเข้ามาคนแรกๆแกเล่น
ไปเรื่อย
มาก
พากูไปทุกอย่างเลย
เอามา
เจ๊ตับ
เจ๊ตับต้องโชว์
ร้อง
step หน่อย
เคลียร์ step เคลียร์ step
คือผมโยนได้แต่โยนอะไรอย่าโยนอะไรกันนะผมขอร้อง
โยนให้กูเล่นตลอดอะไรแบบเนี้ย
ไหนมันเล่น
ดูเจ๊ตับแกแข็งแกร่งมากดู
มันเล่นยังไง
ขอพื้นที่
เอ้ย
ถอยอีกถอยอีกถอยอีกกล้องไม่เห็น
เอานะพี่แน็ก
ไอ้
เสียงอะไรขึ้นตักปากจริงเลย
แทงหรือเปล่า อันนี้จริงใช่ไหม
จริงพี่ค่ะไม่ว่าดู
แล้วลูกในท้องอะไรเนี่ย
ไม่ไหว
แทงแล้วเนี่ย
หน้าอกกู ตีกระพือเลย
ถามหน่อยหน้าอกมันถึงเหรอถามจริงมันไม่ได้ คงถึงกัน
เฮนรี่เควส
มาแล้ว
เมื่อกี้ทนไม่ไหว
กูถามเลย
ทนไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
เมื่อกี้มาเนี่ย
ยังไง
โอ้โหบอยแบนด์ที่ไป มีคิวด้วย โอ้โหขอแจมด้วยดิ
แจม
เมื่อกี้เนี่ยงุนงิด
เฮ้ยเต้น
เห็นเขาพุ่งเข้ามาผมบอกว่าผมมันแพ้กันตรงไหน
3-3แล้วตอนนี้
เออ
ด้วยนะ
มีเชื่อพี่แจ๊คไหม
ของจริง เดี๋ยวให้ดูต้นฉบับของจริง
เฮ้ยวันนี้แข่งกัน
พี่น้อง
moonwalk นะ
อ๋อเหรอ
คุณ moonwalk ได้ปะเนี่ย
ทำได้โอ้โห C-walk ได้เลย
อ่ะ C-walk ถอยหลัง C-walk
Basic basic ดูไว้ฟังปาก basic
แพ้แบบ พยายามมันถึงเนี่ย
โอ้โห basic basic
ย้อนตำนาน
ชาลีเกือบตกงาน
แพ้ว่ะ
ตำนาน
เดี๋ยวตกใจเนี่ย
เอาพี่หน่อยพี่หน่อย เฮ้ยมันเป็นท่ามันเป็นท่าไง
ได้
มันเป็นท่าไง
ไม่ใช่เล่นๆนี่ผมจะบอกให้นี่ขนาดไม่มีถุงเท้านะ ถ้ามีถุงเท้านี่คือเรื่องกว่านี้อีกเฮ้ยโอ้โหสอนพี่แก๊ปมึงวอร์ม
โอ้โหนี่ก็
กูชอบกูชอบด้วย
เอามาเอามา
ตอนไหนนี่ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไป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 อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เฮ้ยยังไม่กลัว
ไป
ไป
ลงวิ่งลงวิ่ง
เอาอีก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 
เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เฮ้ย โหยกกูเป็นเด็กเลย คือต้องบอกก่อนว่ามะม่วงกับน้ำปลาหวานเจ้านี่กูไม่ได้ขายมะม่วง
คนละบ้านคนละบ้านเอามาฝากกันเฉยให้น้องได้กินกันเฉย
ครับเจ๊ขายของต่อ
ไปขายของต่อมาแค่นี้แหละ ให้เด็กมันรู้บ้างไง
มาโชว์เสร็จแล้วพี่เจมส์แล้ว
บอกแล้วว่าอย่าเอาน้ำหอมกลิ่นทุเรียนมานะน้ำหอมนี่กบหมดเลยนะ
กำลังจะถึงคิวพอดีเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่เช็ดเดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอ เอาก่อนไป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 ก่อน
เจมเอามาขวดดิเอามาขวดแล้วหอมทุเรียนพี่หมิวเดี๋ยวไม่พี่ดูผมมาอยากรู้พี่เป็นคนทำน้ำหอมอยากรู้ว่าเขาเค้น
เขาทำมาได้ไง
กลิ่นมาจากไหน ผมจะบอกให้เจ๊ตับ เป็นน้ำหอมกลิ่นทุเรียนที่กลิ่นแม่งแบบสุดอะเดี๋ยวเรากำไม่เห็นยี่ห้อแต่คือให้ได้กลิ่นพี่งงอะแป๊บนึงคือกลิ่นน้ำหอมนี่หายหมด อ่ะเดี๋ยวก่อนนี้กินละกำก่อน เปรี้ยวอ่ะ
อุ้ย ไป
ไปดิชอบกินทุเรียนมั้ย
ไม่แจกโปรบ้างเนาะคือนานแล้ว
แน่
กินน้ำหอมกินทุเรียนเหรอคะ
เฮ้ย น้ำหอมทุเรียน
จริงเหรอ
อุ้ย
เหมือนไหม
มันใช่เลยแหละ ทุเรียนกวนด้วย
อุ้ยได้กินแล้วได้กินแล้ว
ผมนึกว่าไอติมทุเรียน ไอติมทุเรียน
ได้นะหวานอันนี้นะ
เฮ้ยอยากได้กินนี้
ไม่แต่ว่า
ขายดี
ไม่แต่ว่า
จะเอาไปฉีด
ได้กินแล้วได้กินหมดแล้ว
เพื่ออะไร
อุ้ยได้กินหมดเลย
ฉีดของเราที่กบได้ไหม
ยังจะกบอีกเหรอ
กบแบบที่แรงแรงเหมือนเรื่องกวน
จริงจังชอบกินอย่างเดียวว่าแต่อาจจะไม่อยาก
อ๋อ
โอ้โหใครจีบไปตายห่าพอดี นึกว่าอยู่ร้านทุเรียน
ไม่ได้กินแล้วหมด ได้กินแล้ว
เขาสกัดมาแบบเข้มข้นมาก
เข้มข้น
แบ่งไหม
เข้มข้นไป
แบ่งคนมาให้
นี่เรียกว่าอะไรวะมะม่วงแขกเฮ้ยแป๊บนึง กลับมาที่น้ำหอมมันก่อน น้ำหอมเราเนี่ยมีหลายกลิ่นสำหรับฉีดตัวอันนี้คือสามารถฉีดบนผิวกายได้ด้วย
ผมก็ได้ด้วย
ได้หมดทั้งตัว
ได้ทั้งตัวหัวจรดเท้า
แป๊บนึงกูยังไม่ได้ moonwalk เลยแต่ว่าอยากเลยเดี๋ยวเวลาไปเกินเดี๋ยวเราค่อยมาต่อ
ขายก่อน
น้ำหนุ่มๆลองน้ำหอมกันไปครบกลิ่นยังเนี่ย
ครบแล้ว
หนุ่มๆเขาจะขายแบบไมเคิลแจ็คสัน
เขาอยากเอนแล้วขาย
ทีละคน
ผมก็เอ็นหน้าที่มาแล้วเมื่อกี้
เอนแล้วขาย
แล้วขายด้วย
ใครก่อน
ให้เราทำให้พี่แน็กดูค่ะเพราะเขาไม่ซ้อมกับเราเดี๋ยวเราทำให้พี่แน็กดูก่อนค่ะ
ใครเป็นคนเริ่ม
ว่าไมเคิลเหรอ
พี่เติร์พี่เติร์
เอ็นขาย
พี่เติร์คนแรกเอาไมค์ค่ะเอาไมค์มาไมค์ปอน
พี่ถือคนละกลิ่นพี่ถือคนละกลิ่น
ช่วยกันละ
พี่ถือ
เพื่อนแล้วล่ะยังไงลงไปข้างล่างแน่นอน
เอ็นค่ะ
อันนี้นะครับ เอายังเอายัง
โอเคอ๋ออันนี้ควรจะจับ
นี่นะครับ
ถ้างั้นเราต้องหันข้างใช่ไหม
เรา
จะเอ็น
ต้องเข้ากล้องไหมอย่างนี้เนาะ
พร้อมกันไหม
ไม่ทีละคนค่ะให้เห็นแค่คนเดียว
คนเดียวไม่เดียว
ทีละกลิ่น
เริ่มจากกลิ่นแรกก่อน
สองกลิ่นเลยนะ
อ๋อเอากลิ่นนัวก่อนเลย
โอเคก่อน
อันนั้น
มาเลือกมา
Mysterious นะครับตัวนี้นะ
กลิ่นของเติมไป
คุณบอส
ต้องช่วยเหรอ
รบกวนเพื่อนๆด้วยนะครับ อันนี้อ่ะ
ไม่ทำไมยังไม่ทำไมค่ะ
เดี๋ยวนะฮะโอเคหนึ่งสองเดี๋ยวนะครับ โอเค
ใครได้เยอะสุด
ขายด้วยขายด้วย
กลิ่นนี้จะออกหอมแบบดูเท่ๆ cool ๆนะคะ แนวแบบสปอร์ตวัยรุ่นชอบใช้เลยกลิ่นที่พี่เขากำลังแบบว่าโชว์อยู่นะคะ ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเนาะใครที่ทำงานอยู่หรือว่า hang out อยู่ก็คือกลิ่นนี้เลยค่ะ
เราเจ๊ตับ
ต่อต่อต่อ
เอาเจ๊ตับเองดีกว่า
ไม่เดี๋ยวหนูพูดเดี๋ยวโดนเนาะเดี๋ยวหนูพูดให้มาต่อ
ใครต่อ
ใครจะเอนต่อ
ใครต่อเราฉัน
เอาวัวก่อน
คนไหนก็คุ้มหมดแหละ
ผมเอง
เดี๋ยวช่วย
มานี่เลยตัวนี้ผมชอบตัวนี้เลย Cheerful Night
นี่มีคนบอกหอมจริงกันเยอะมากนะ
นี่ดีกว่า แต่ว่าตัวนี้ดีกว่า
หอมจริง
ตัวนี้ก็หอมกว่า นี่ตัวนี้ผมชอบแบบหวานๆเลยนะ
Passion Sweet พร้อมหรือยัง
มา
เดี๋ยวจะบอกให้ว่ากลิ่นนี้เป็นยังไง เอนไปจนกว่าหนูจะพูดจบ
อ่า
โอเค
เอานะ
จับกูด้วยนะ
โอเคได้เพื่อน
หันข้างเหรอ
หันตรงมันไม่เห็นแน่เอ็นอ่ะ
เอนต้องหันข้าง
เออ
อ่า
โอเคโอเค
ขวดละ 299 นะคะกลิ่นนี้นะคะ สีชมพูนะคะ 3 2 1 ไป ตัวนี้นะคะจะกลิ่นหอมหวานแบบน่ารักลูกคุณหนูอ่อนโยน อ่อนหวานน่าทนุถนอมละมุนสุดๆ ผู้หญิงหวานหวานๆนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าใครเอนได้เยอะสุดกลิ่นต่อไปมา
มา
เตรียมตัว
เฮ้ยโหต้องอันนี้เลย Cheerful Night มาฮะ
โอ้โห Cheerful Night อันนี้คือที่สุด 3 2 1กลิ่นนี้นะคะคือ Cheerful Night นะคะ สีเขียวกลิ่นน่ารักมากสดชื่นแบบสดใสสุดๆล่าเริงสุขสนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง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 โอเค
ตะคริวจะกินแล้ว
ต่อไปกลิ่นสุดท้าย
นี่
อันนี้คือ Charming Bright นะครับ
อันนี้ Charming ก่อนค่ะ
อ๋อพี่แน็กเป็นกลิ่นสุดท้ายจะเล่นให้ยับเลย
คนนี้เอ็นได้เยอะสุดเลย
ต่ำสุดเลยนะ
เอานะคะ Charming Bright นะคะ สีฟ้าทะเลนะคะ3 2 1
ไป
กลิ่นนี้นะคะจะเป็นกลิ่นหอมสะอาดเบาสบายนะคะ เรียบหรูอบอุ่นโรแมนติกนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ 299 บาทนะคะ วันนี้มีโปร 2 ขวดนะคะ จาก 780 เหลือ 499 บาทค่ะ
พี่แก๊ปแกควงขวดน้ำหอมด้วยเนี่ยเพิ่งเห็นดูดิ
น่า
ก็ให้ชนะแล้วแหละงั้นพี่แน็กก็ต้องควง 2 อัน ไม่ต้องใช้มือ
แกเอาเวลาไหนไปฝึกเนี่ย
เมื่อกี้เลย
ตายพี่แน็กตาพี่แน็ก
ไหนกินไหนมา
สีม่วง
นี่เฮ้ย
กลิ่นที่พี่แน็กชอบที่สุด
แม่งกูใส่รองเท้ามาด้วยมันจะ
ลงไปเยอะเลยเดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้
ให้อยู่
Butterfly Magic Dream พี่แน็ก
อันนี้คือ
3
ต่ำเลย
อันนี้ต่ำสุด
อันนี้เอาหนักๆนะคะ
หน้าแนบพื้นเลย
2 1กลิ่นนี้นะคะ Butterfly Magic Dream นะคะกลิ่นหอมเซ็กซี่เย้ายวนน่าค้นหา ดึงดูดเพิ่มเสน่ห์เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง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 
ออกไป ออกไป ใครที่สิงอยู่ในตับออกไป
เก่งมากพี่
นี่หลาย ๆ คนอยากฟังเสียงน้องๆหนุ่มๆนะครับผมแล้วก็พี่ๆต้องบอกว่าเราเรียกน้องๆหมดไม่ได้เพราะว่าพี่แก๊ปเรา50แล้ว
ผมรู้นะพี่แก๊ป
เฮ้ยมีคนอยากรู้เรามาถามอายุกันบ้างดีกว่าเจ๊ตับก่อนเจ๊ตับอายุอะไหร
22ค่ะ
เชื่อไหมไม่มีใครเชื่อเลย
ก็พอทำแบบนี้บ่อยๆแล้วเริ่มแล้วเริ่มหวัดดีกูกันฉ่ำแล้วเดินเข้ามา
คือดูน่านับถือไง ดูเป็นคนแบบดูเก่งดูอะไรตั้งแต่เด็ก
สาวกว่าอายุใช่ไหม
ดูสาวกว่าอายุ
จริงอ่ะพี่ซัน22ดูเด็กป่ะเด็กป่ะอายุ เด็กมาก
จริงเหรอ
เด็กกว่าไอ้เบสอีกคือง่ายๆมึงเด็กสุดในสตูตรงเนี้ย22อ่ะ
อ๋อพูดถึง